เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจโทยรรยงเวชโอสถ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พลตำรวจตรีพิษณุอุณหาเสรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยชุดสืบสวนภูธรจังหวัดค่ะได้ร่วมกันแถลงข่าวจับกุม นายพายุหรือเต้ยอายุ 19 ปี ชาวตำบลหนองหลักอำเภอไชยวานนะคะ พร้อมของกลางยาบ้าถึง 2,164,000 เม็ด รถยนต์ทะเบียนอุดรธานี 1 คัน ในข้อหาเสพและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครอง โดยผิดกฎหมายค่ะ พลตำรวจตรีพิษณุอุณหาเสรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่าการจับกุมในครั้งนี้ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ได้รับแจ้งจากสายลับว่านายโตโต้ชาวอำเภอไชยวาน ซึ่งพักอาศัยอยู่ที่สปปลาว ได้ว่าจ้างให้นำยาบ้า 2 ล้านเม็ดจากอำเภอรัตนวาปี ไปส่งที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยนายโตโต้ให้สายลับรออยู่ที่ปั๊มน้ำมัน จากนั้นค่ะก็จะมีนายเต้ยพาไปรับยาที่ท้ายหมู่บ้าน บ้านน้ำเปอำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย โดยมีชายวัยรุ่น2คน ขับรถจักรยานยนต์นำทางไป เมื่อถึงจุดรับยานะคะ วัยรุ่นทั้งสองคนและนายเต้ยก็ได้ช่วยกันขนยาบ้าขึ้นรถ ก่อนจะพามาส่งที่ข้างโรงเรียนบ้านน้ำเปอำเภอรัตนวาปี โดยสายลับนะคะ ก็ได้ส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการจับกุม แต่ชายวัยรุ่นทั้งสองคนค่ะได้อาศัยความมืดหลบหนี เหลือเพียงนายเต้ยที่ถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้ พร้อมกับของกลาง เบื้องต้นนายเต้ยให้การว่ายังมียาบ้าซุกซ่อนอีก 64,000 เม็ด ที่เขตอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี จึงได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจยึดของกลางเพิ่มเติมนะคะ จากการสอบสวนนายเต้ยให้การว่านายโตโต้ได้ว่าจ้างให้ไปรับยาบ้า เพื่อนำไปส่งในเขตอำเภอวังน้อย เป็นเงิน 150,000 บาท ได้รับค่าจ้างมาก่อน 20,000 บาท เมื่อส่งยาบ้าเสร็จก็จะได้รับเงินส่วนที่เหลือ ก่อนถูกจับนะคะนายโตโต้เคยให้นายเต้ยนำยาบ้ามาเก็บไว้ ครั้งละ 50,000 เม็ดเพื่อรอส่งให้กับลูกค้าในเขตจังหวัดอุดรธานี ซึ่งทำมาแล้วประมาณ 1 ปีค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มียาบ้าเยอะที่สุดถึง 1 ล้านเม็ดตำรวจจึงได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.รัตนวาปีจังหวัดหนองคาย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เสียงไม่เลยนี่ของหลวงเลยพอดี